แล้ว
คือไป
เออ ไปเบิด
คือไป
กำลังติดหนังพ่อคู่
สวัสดีครับ
เข็มกีฬาต้องรอดดัง
โอ้ย กีฬาสิรอดบ่รอดเนี่ยข่อยบ่รอดตอนนี้
โอ้ เอ้ย หัวหน้าหล่อมาแล้ว
อุ้มได้บ่ใช่ไฟอุ้มก็บ่ให้อุ้มจักเที่ย
คันอุ้มได้คันให้อุ้มแล้วอยู่เลย แต่ว่าคันสิย่างมาเดียวน่ะบ่อยากดู ของชามินของชามิน
ชามี นางเอกน้อยมาซ้อมลำ
นางเอกน้อยมารอซ้อมรำ
นางเอกน้อย
นางเอกมาสมัครค่ะพี่น้อง มาสมัครใหม่
มาเต้นไปน้ำเต้น มาเต้นเบิ่ง
นางเอกชามินมาซ้อมลำ
แต่ลองแค่ตั้งด้วย
มาซ้อมลำกับนางเอก
เอาว่าเบิ่ง เพลงยังก็ร้องหมด
นางเอกน้อย มาสมัคร อยู่หมอลำเสียงวิหคค่ะพี่น้อง
เกาขา นี่มดมันจะกัด มดน้อยๆ นี่มดน้อยๆ นี่จะกัด เกาขาไปก่อน เกาขาก่อน ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้จะแกะ เกาเอง เกาเอง เอาเกา เอาลงหน่อย เกาลงหน่อย เกาลงหน่อย
ออกนอกลำ
ร้องเพลงหมอลำเป็นบ่
เกาขา นี่มดมันจะกัด มดน้อยๆ นี่มดน้อยๆ นี่จะกัด เกาขาไปก่อน เกาขาก่อน ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้จะแกะ เกาเอง เกาเอง เอาเกา เอาลงหน่อย เกาลงหน่อย เกาลงหน่อย
ออกนอกลำ
ร้องเพลงหมอลำเป็นบ่
อีหล่าน้อยมาแล้ว มาแล้ว
ลูกสาวแม่คำหอมแม่
เอ้ย มาทันฉากหกเลยจ้า
น้อง
ฉากหกลูก ฉากหกมาแล้ว มาทันเวลาพอดี
อายสุกนาพรทำการแสดงครับผม
ทันฉากพอดี เออ แล้ว อีหล่าท่านทองแกมาจักเทื่อติ ไปโรงเรียนใช่ละ
ที่สุด
อีหล่าเอ้ย พอดีพอ
อีหล่ามาซ้อมลำแล้วมื้อนี้น้องอาอายสกนาพรนะคะ ผู้ใดถามหาเด้อ มาแล้ว อีหล่ามาลำแล้วมื้อนี้มาซ้อมนำหมู่แล้วเด้อจ้า
พอดีพ่อนี่มาตามหาผู้หญิงที่ชื่อหอมจันทร์ เขาอยู่บ้านหลังนี้บ่น้อ
พ่อใหญ่ขอทาน อย่ามาใส่คำแทนโตเจ้าของว่าพ่อกับฉัน ฉันบ่มีพ่อแบบนี้ พ่อฉันทั้งรวยทั้งหล่อ พ่อฉันทั้งรวยทั้งหล่อ โอ้ย ฟ้าวพากันหนีไป
อ้าว อีหลา เว่ามวนมวนเนี่ยอีหลาลูกคนรวย ตอบมาแน่บ้านหลังนี้มันมีผู้ซื้อว่าหอมจันทร์บ่คันบ่มีล่ะกะทีนี้สันเด้เดียวเนี่ย
หอมจันทร์ หอมจันทร์นั่นคือแม่ฉัน แต่เป็นไปบ่ได้ที่แม่หอมจันทร์สิรู้จัก พวกขอท่านคือซุ่มเจ้า
ซ้อมลำค่ะพี่น้องซ้อมลำยาวไปจ้า
ส่งคดีมาบังคับ เมียพี่เอ๋ยให้รอ
ซ้อมลำค่ะ
อย่าไปคิดอย่างไรตะวันนี้
ยาวไปยาวไปจ้า
หัวใจลูกอ้างมา ทางบ้านเกิดปัญหา น้องติดยาบ้านโดนยึด คิดขึ้นมา น้ำตา ย้อย
โอ้ยอย่าพากูหายเลยตะวันกูได้สิหายน้ำ
กำเว้นยังคองคอย
กำเป็นยังของคอย บักตะวันแค้นจะลอย
กำเว้นยังของคอย บักตะวันแค้นจโล แค้นจโล
ทุบหลังมันแค้นเขา
หัว